มีลูกหลานถามคุณยายตักบาตรตอนเช้าบนทำปากขบุกขบิบว่ายายพูดว่าอย่างไรเออ <laughs> เอออันนี้ก็ต้องไปถามคุณยายแล้วมาถามอะไรอาจารย์สุธรรมเว้ย <laughs> ใช่ไหมล่ะ เออก็ยายไว้ขมุกขมิบก็ไปถามยายอยู่แล้วจะมาถามอะไรอะไร เออ นั่นมันก็มันก็ถูกต้องอยู่ <laughs> ใช่ไหม เออก็เป็นแบบนั้นแหละ เออข้อต่อมาเขาก็บอกยายกลับตอบหลานว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะ เพราะเห็นเขาทำปากขมุบขมิบมาแบบนี้ตลอด เออยายก็ตอบเข้าท่าเว้ยเหมือนกับเถนสองบาท เออ ยายก็ตอบแบบเถนสองบาทนะเถนสองบาทรู้ไหมว่า เป็นยังไงอะฮะเคยได้ยินได้ฟังบอกเถนสองบาทฮะ อ่าเถนสองบาทเนี่ยอยู่ในวัดเนี่ยพระเณรเวลาท่านฉันข้าวอิ่มมาแล้วท่านก็เอาแดดไปบาตรไปส่องแดดเอาบาตรไปส่องแดด ไอ้คนเข้ามาเห็นนี่เอ๊ะท่านฉันข้าวอิ่มแล้วเอาบาตรไปส่องแดดทำไมเออก็ไปถามเณรน้อย เณรเณรเณร ฉันข้าวอิ่มแล้วเอาบาตรไปส่องแดดทำไมอ่ะ เณรก็บอกจักแล้วเห็นครูบาเป็นเห็ดก็ไปถามครูบาแล้ว ครูบาครูบาฉันข้าวอิ่มแล้วบาตรไปส่องแดดทำไมล่ะจักแล้วครูจารย์เป็นเห็ดพอไปถามอาจารย์เนี่ยโอ้ยหลวงปู่ ฉันข้าวอิ่มแล้วบาตรไปส่องแดดทำไมล่ะ ไหวเข้ากับส่องเบิงแล้วว่าบาตรเข้าหัวอยู่บ่เป็นหู้บ่ถ้าดูธรรมดามันไม่เห็นนี่ถ้าบาตรไปส่องเนี่ยมันมันรั่วมันมันเป็นรูเราก็เห็นเราก็จะรีบปะซะใช่ไหมล่ะนั่นอาจารย์มีเหตุมีผล เนี่ยยายก็ยายนี่ก็เหมือนกันเนี่ย คนโบราณโบราณขมุกขมิบนะเขาก็มีเหตุผลที่เขาขมุกขมิบแต่ยายก็เห็นเขาขมุกขมิบไม่รู้ว่าเขาขมุกขมิบไปบ้างแล้วพอมาถามยายก็บอกจักแล้วเห็นเขาขมุกขมิบเนี่ยเข้าขมุกขมิบไปน้ำแล้ว เพราะนั้นคนโบราณเนี่ยเขาทำอะไรมีเหตุมีผลนะเขาไม่ได้โง่นะเขาทำอะไรมีเหตุมีผลแต่พวกคนเรายุคหลังเนี่ยขาดเหตุขาดผล